สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ดู ไก่เมื่อวานนะครับ แนะนำก่อนอันนี้แม่บ้านนะครับ แม่บ้านประจำสถานีนะครับ เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากนะครับ นี่เป็นครัวของสถานีตำรวจนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไก่เมื่อวานนะฮะไก่ว้าวนะฮะ ซึ่ง เราเก็บไว้ผ่านการแช่มาแล้ว1คืน ผมไม่ได้ขายของนะ แต่ผมแค่จะแนะนำ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ผมแกะก่อนแป๊บหนึ่ง บรรจุภัณฑ์ถูกห่อหุ้มด้วยถุง2ชั้นนะครับ นี่คือสภาพก่อนเข้าไมโครเวฟนะครับ ระหว่างรอ ไก่เวฟครับ เราก็มาชม คลองประเวศบุรีรมย์กันครับ เป็นคลองคุณภาพขนาดใหญ่ คลองหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ฝั่งตะวันออกโซนเหนือ เชื่อมต่อกันหลายเขต ตั้งแต่เขตพระโขนง ยาวเรื่อยไปน่าจนถึงเขตลาดกระบัง อันนี้ผมเดาเอานะฮะ ผมดูจาก Google Map แล้วน่าจะประมาณนั้น แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะที่ ถ้าสะอาดกว่านี้ จะดีมากๆเลย ครับ ที่ทางนู้นนะฮะ ตรงไปทางนู้นเนี่ยจะไป วัดกระทุ่มเสือปา ซึ่ง จะมีประตูน้ำกั้นอยู่ ความสะอาดจะมากกว่านี้ทำให้มีปลาเยอะมากนะครับ บริเวณหลังวัดกระทุ่มเนี่ย ก็ จะเป็นที่ให้อาหารปลา ส่วนตรงนี้ผมเคยพยายามทำทีแล้ว แต่ว่า ปลาน่าจะไม่คุ้นนะฮะ ไม่คุ้นกับ อาหารที่คนให้ สักเท่าไหร่นัก แต่บริเวณนั้นนะฮะ เมื่ออดีตนะฮะ ทางลงเคยเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เมื่ออดีต น่าจะสัก2ปีแล้วแหละ แต่หลังจากนั้นด้วยเหตุผลอันใดนั้นผมไม่มั่นใจครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูไก่กันต่อครับ วันนี้เรามาดูครัวสน.กันบ้างนะครับ ว่า ในภาคเช้าก่อนเที่ยงเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะดอยอาหารไปกินก่อนนะฮะ โชคดีมากเลยมีผักให้กินด้วย ผมขออนุญาตใช้มือนะฮะ มือน่าจะสะอาด เยอะไป บะ เอาแตงหนึ่งลูกอ่ะ ผักบุ้งหน่อย จริงๆแล้วการทานอาหารเนี่ยผมว่า จะเช้าจะเที่ยงขอให้ได้ทานก็โอเคแล้วฮะ ผมทานเวลานี้กลางวันผมก็ไม่ทานแล้ว เอาอะไรเอาอีกหน่อยเอานี้ดีกว่าโอเค เดี๋ยวผมขอล้างมืออีกรอบ มีข้าวเหนียวด้วยฮะนึ่ง แจ่วเราจะใส่ตรงช่องนี้เลย ง่ายๆ ป้านี่แจ่วอะไรป้า แจ่วปลาร้าปลาร้าสุกไหมอะ สุกนะโอเค แค่นี้พอ นะฮะ แล้วเราจะไปกินกับไก่ว้าวกัน อ่ะพอแล้วสุกแล้ว เอาละฮะทางอาหารนี้ไม่ร้อนก็กินฮะ ให้ป้าชิมดีกว่า ป้าผมให้ป้าหนึ่งไม้
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วย
อร่อยเคยกินแล้วอร่อย
เอาเคยกินแล้วเหรอ
ก็ที่เอามาใช่เปล่า
อร่อยไหมอ๋ออร่อยเอาป้าไปอีกไม้หนึ่งเอาเดี๋ยวป้าใส่จาน
อร่อย
หยิบไปเลย เอาคำหนึ่ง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 แต่มันร้อนนะ อ้ำโอ้ยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> ผมนี่ก็ไปเรื่อยเลยนะ อย่างว่าเรานะเราสไตล์มวลชนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าห้องทำงานแป๊บเดี๋ยวถ่ายทำห้องทำงานนะอาจจะรกหน่อยนะครับเนื่องจากห้องไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอยู่นะครับขอให้ทุกคน ตั้งจิตนะครับแล้วก็ ท่องนะโมสามจบนะครับ ท่องพร้อมกันเลยก็ได้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออำนาจสมเด็จพระพุทธเจ้า ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าแห้งเจียเทพเจ้ากวนอู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ ลูกประสบความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดได้ตามสิ่งที่หวังสมดังปรารถนาทุกประการ แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเทอญ สาธุพร้อมกันครับโอเคครับถือว่าทุกคนวันนี้ได้ที่คนที่ดูคลิปนี้นะฮะจะได้ สวดมนต์ขอพรไปกับผมโปรโมทกาแฟแก้วนี้หน่อยเราแก้วนี้เป็นกาแฟดอยช้างนะฮะคั่วกลางนะครับ มีคนให้ความรู้ผมว่าการทานกาแฟที่ดีนั้น ไม่ควรทานกาแฟคั่วเข้มมากนักเพราะ เขาว่านะฮะอันนี้เป็นดุลพินิจของแต่ละท่าน เขาว่าเป็นสารก่อมะเร็ง ผมก็เลยรู้สึกตอนนี้เริ่มเบี่ยงเบนแหละมาทาน กาแฟคั่วกลางดีกว่า ต่อไปนะครับ ได้เวลาที่ผมจะชิมด้วยตัวเองแล้ว ว่าหลังจากที่ผ่านไป1คืนนั้น สภาพเป็นไงผมจะพูดตามจริงนะครับ เหมือนเมื่อวานครับ ผมว่า <laughs> โอเคนะ ก็ มันแค่วันเดียว สภาพ เหมือนสดเหมือนเมื่อวานที่ผมทานไปชุดหนึ่งเมื่อวาน สภาพโอเคมาก รสชาติดีครับ อร่อย นะฮะนี่ผัก แล้วก็อันนี้ช็อตเด็ดฮะ เป็นอาหารสุขภาพเรานะครับ วันนี้ถือว่าผมน่าจะ healthy อยู่ในระดับหนึ่งเลยวันนี้เช้านี้ นี่ครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ซื้อจาก Lazada ครับ ไม่แพงฮะกิโลละ50แล้วเป็นข้าวที่อึดถึกทนมากครับ ไว้3วันไม่ได้อุ่นไม่เสียฮะ จะได้ โอเคเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนฮะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ